ราชทัณฑ์คุกทั้งกรม ปปช.ได้ชื่อผู้เยี่ยมทักษิณแล้ว พยานเด็ดเสรีพิศุทธ์มัดเจ้าหน้าที่ไม่เจอ ไม่ได้เฝ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง งานนี้มีคุกทั้งกรมแน่ๆ ปปช.ได้ชื่อผู้เข้าเยี่ยมทักษิณแล้ว พยานเด็ดเสรีพิศุทธ์งานนี้รอดยาก เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนค่ะ ที่รัฐสภาในการประชุมคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ กิจการชายแดน ยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศ และสภาผู้แทนราษฎร ที่มีนายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรคประชาชนเป็นประธานกมธ.มีวาระสำคัญคือพิจารณาเรื่องของนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีที่เข้าพักรักษาตัวชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ โดยไม่ได้ติดคุกแม้แต่วันเดียว ได้เริ่มขึ้นอีกหลังประชุมลับ โดยพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการยุติธรรม เข้าชี้แจงต่อกมธ.ในหลายๆประเด็น แต่ว่าที่น่าสนใจเป็นพิเศษก็เห็นทีว่าจะเป็นในส่วนของนายชุติพงศ์พิภพพิญโย สสระยองพรรคประชาชนในฐานะเลขานุการกมธ.ได้ถามว่าสามารถขอเอกสารหลักฐานการจัดเจ้าหน้าที่ได้หรือไม่ และการบันทึกผู้เข้าเยี่ยมนั้นสามารถเปิดเผยข้อมูลด้วยได้หรือไม่ เพราะหากมีเพียงญาติเข้าเยี่ยม สังคมจะได้สิ้นสงสัย และเป็นผู้ที่อ้างว่าได้เข้าพบเพื่อไปคุยเรื่องอื่นนั้น เราจะได้ทราบว่าเป็นการอ้างโดยลอย พันตำรวจเอกทวีระบุค่ะว่าเอกสารในส่วนนี้ได้ส่งให้กับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติแล้ว ยืนยันว่าตนได้ดูเอกสารทั้งหมด ซึ่งการปฏิบัตินั้นเป็นเช่นเดียวกันกับกรมราชทัณฑ์ เท่าที่รู้ก็คือมีคณะกรรมการผู้ตรวจการแผ่นดินได้เข้าไปดูว่าป่วยจริงหรือไม่ ซึ่งมีรายงานข้อยุติออกมาแล้ว ย้ำว่าไม่ได้เลือกปฏิบัติ นอกจากนี้พันตำรวจเอกทวียังยืนยันว่าทางเรือนจำพิเศษกรุงเทพได้จัดบุคคลดูแลไม่ใช่แค่สองคน แต่ว่ามีหลายคนมีการเข้าเวรตลอด ยืนยันว่าไม่ใช่ห้องพิเศษ เขาใช้ห้องควบคุมพิเศษ ซึ่งพันตำรวจเอกทวีก็ได้เปิดเผยค่ะว่าส่วนผู้ที่ไปเยี่ยม ผมยังตำหนิกรมราชทัณฑ์ว่าเปิดให้เยี่ยมน้อย ซึ่งจริงๆแล้วใครก็ได้ที่ต้องการต้องให้เยี่ยม เพราะเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชน แต่กรมราชทัณฑ์ก็กำหนดเอาไว้ และผู้ที่เข้าไปเยี่ยมทั้งหมด ทั้งคนที่อ้างว่าไปเข้าพบมา ก็ขอตรวจสอบได้ เรามีรายชื่อทั้งหมด ส่วนหากจะไปทางหนีไฟหรือไม่ ผมก็ไม่รู้ ยืนยันว่าข้าราชการรักษาศักดิ์ศรี และไม่ทำอะไรที่จะต้องมาโดนเช่นนี้ หากจะดูรายชื่อก็สามารถดูได้ แต่ ผมขอยืนยันว่าห้องนี้เป็นห้องควบคุมพิเศษและห้องรักษา และผมก็ไม่เคยเดินทางไปพบนายทักษิณขณะที่พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น สิบสี่ พันตำรวจเอกทวีค่ะก็ได้ชี้แจงต่อนะคะว่าประเด็นที่จะให้ตนเนี่ยขึ้นไปที่โรงพยาบาลตำรวจก็ได้ เพราะว่าตนมาที่นี่เนี่ยมีคนห้ามว่าไม่ชอบด้วยกฎหมาย ตนก็ยังจะมา เพราะอยากจะทำความจริงให้ปรากฏ ส่วนเรื่องของการรักษานั้นตนได้มีโอกาสพูดคุยกับนายแพทย์ใหญ่ เขาแจ้งว่าเอกสารที่ส่งให้ปปช.นั้นเหลือเพียงแค่ตัวเวชระเบียน เนื่องจากเป็นสิทธิตามพรบสุขภาพแห่งชาติตามมาตรา เจ็ด ส่วนเรื่องของการรักษาพยาบาลส่งให้ปปช.ไปแล้ว เพราะว่ามันจะมีทั้งราคารายละเอียดการรักษา มีรายงานว่าวันไหนผ่าตัดวันไหนทำ เอ็ม อาร์ ไอ ซึ่งมันเหนือกว่าเวชระเบียนอยู่แล้ว ส่วนสิทธิของผู้ป่วย ผู้ป่วยจะออกเงินเองก็ได้ เพราะโรงพยาบาลตำรวจจับมือกับสปสช.ซึ่งกรณีของนายทักษิณค่ายาหลักสูง แต่ผู้ป่วยเป็นผู้ออกเองและไม่มีกฎหมายเขียนห้ามเอาไว้ ที่น่าสนใจก็คือสิ่งที่ทวีเผยมาค่ะว่าผู้ที่เข้าไปเยี่ยมทั้งหมด ทั้งคนที่อ้างว่าไปพบมาก็ขอตรวจสอบได้ เรามีรายชื่อทั้งหมด ส่วนหากจะไปทางหนีไฟหรือไม่ผมไม่รู้ น่าสนใจนะคะว่าพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทเคยออกรายการคนดังนั่งเคลียร์เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน หกเจ็ด ค่ะ แล้วเผยถึงวิธีการที่เข้าพบทักษิณค่ะว่าต้องนัดพบที่จอดรถลงไปชั้นใต้ดิน และขึ้นทางขึ้นลับ ซึ่งก็ไม่ทราบค่ะว่าคำพูดนี้ของนายทวีเนี่ยจะหมายถึงพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์หรือไม่ นอกจากนี้นะคะ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกเจ็ด ค่ะ ทางด้านของนายเสรีพิศุทธ์ยังแฉต่ออีกค่ะว่าขึ้นไปเยี่ยมทักษิณชั้น สิบสี่ จริง ไม่มีหมาเฝ้าสักตัว ไม่ต้องเซ็นชื่อด้วย เพราะก่อนหน้านี้อธิบดีกรมราชทัณฑ์ยืนยันค่ะว่าไม่เคยอนุญาตให้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เข้าเยี่ยมทักษิณชั้น สิบสี่ ที่โรงพยาบาลตำรวจ ระบุ สิบ รายชื่อมีเพียงแค่ญาติและก็ทนายความเท่านั้น แต่หากว่ามีการส่งชื่อ แล้วพบว่ามีชื่อของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ก็แสดงว่าสิ่งต่างๆที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์พูดมานั้นเป็นความจริงค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ